กุ้มใจอะไรวะกบทำไมไม่คึกคักเลยวันเนี้ย
อืมพอดีอ่ะผมขายพระปิดตาหลวงปู่เฮียงได้พี่
ก็ดีแล้วไงพี่เห็นกบบ่นว่าติดมืออยู่ตั้งนานองค์เนี้ย แล้วกบขายใครไป
ลุง
ลุงไหน
ลุงตู่
โอ้ย ก็ไปส่งสิเดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อน กบขายไปเท่าไหร่
สามแสนห้าเองพี่เขาอ่ะให้ผมไปส่งบ่ายนี้เลยนะเนี่ย
ไปสิเดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อน
ไม่ได้พี่
เอ้าทำไมอ่ะ
ผมบนไว้ดิ
ก็เสร็จแล้วเราก็ไปแก้บนกันเลยไง
อืม
กบบนอะไรไว้บนไข่ไว้กี่ฟอง
ไม่ใช่พี่ ถ้าขายพระปิดตาหลวงปู่เฮียงได้ราคาเนี้ย ผมจะบวชไม่สึก